มันนี่ก็จะย่ำเก้าในบ้านแล้ว
ข่าวร้อนออนจุกวันที่ ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามกับผมซีนอานัทสำหรับข่าวฮอตกระแสฮิตวันนี้สธเตรียมปลดล็อกดาวน์สามสิบสอง
เดี๋ยวส่งไปเลย ไม่อาปีต่อไม่ ไปช่างไม่สัญญาเมื่ออาปีต่อไม่ที่จะตังเป็น ก็ได้เบอร์ห้าพันก็ห้าอาปีโทรมาก็ได้ก็
จังหวัดนำร่องต้นเดือนพฤษภาคมนี้ครม.ไฟเขียวลดค่าไฟใช้ไฟฟรีสาม
ได้ก็ โอนแจ้ง ซึ่งโต
เดือนโดนัลด์ทรัมป์หนุนประชาชนประท้วงยกเลิกล็อกดาวน์
เดือนอาปี ซึ่งบริษัทนั้นไม่มีสัญญาณแต่ว่าเบอร์โทรแต่ที่ต้องส่งแค่
ข่าวร้อนออนจุก ทุกข่าวฮอตกระแสฮิตจุกจัดเต็มที่นี่ที่เดียว วันนี้ไปเริ่มต้นกันที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรานะครับ นายแพทย์คำนวณอึ้งชูศักดิ์ที่ปรึกษาด้านวิชาการรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ออกมาเปิดเผยครับว่ากระทรวงสาธารณสุขเตรียมหารือกับศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า สำหรับแผนปลดล็อกดาวน์กลุ่มแรก สามสิบสอง จังหวัดที่ไม่พบผู้ป่วยในรอบ สอง สัปดาห์อย่างน่าน กำแพงเพชร พิจิตร และสิงห์บุรี ซึ่งเห็นว่ามีการติดเชื้ออยู่ในระดับต่ำและจะเป็นกลุ่มแรกที่สามารถเปลี่ยนผ่านได้ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ ขณะเดียวกันอธิบดีกรมการขนส่งทางบกระบุว่าหากมีการประกาศปลดล็อกดาวน์ครับกรมการขนส่งทางบกก็จะต้องออกประกาศยกเลิกปิดเส้นทางการเดินรถวิ่งระหว่างจังหวัดเพื่อรองรับมาตรการดังกล่าวด้วย ส่วนมาตรการเยียวยาจากภาครัฐครับนายสนธิรัตน์สนธิจิระวงศ์รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานกล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าครม.รับทราบมาตรการเยียวยาการลดภาระค่าไฟฟ้าระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวงเงิน สองหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มครับ กลุ่มแรกมิเตอร์ไฟขนาดไม่เกิน ห้า แอมป์จะได้ใช้ไฟฟรีไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย และกลุ่มที่สอง มิเตอร์ไฟฟ้าขนาดเกิน ห้า แอมป์ มีข้อกำหนดคือหากใช้ไฟมากกว่าเดือนกุมภาพันธ์ แต่ไม่เกิน แปดร้อย หน่วย ให้จ่ายค่าไฟฟ้าเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์ และส่วนที่เกินได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบ ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลก่อนจะนำมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยหลังการประชุมครม.ว่าแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในบ้านเราจะดีขึ้น สถิติผู้ติดเชื้อลดลง แต่ก็ต้องดูต่อไปก่อน อย่าเพิ่งผลีผลามผ่อนผันมาตรการ ซึ่งจะขอรอฟังข้อมูลจากทางสาธารณสุขก่อน ตนเองไม่อยากตัดสินใจด้วยแรงกดดัน เพราะหากผ่อนคลายเร็วเกินไป สิ่งที่ทำมาทั้งหมดจะล้มเหลวได้ครับ พูดถึงเรื่องล็อกดาวน์แล้วข้ามฝั่งไปดูสถานการณ์ต่างประเทศกันบ้างที่สหรัฐอเมริกา ประเทศที่พบผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตจากไวรัสโควิด สิบเก้า มากที่สุดในโลก แม้ประเทศจะอยู่ท่ามกลางวิกฤต แต่ชาวอเมริกันหลายกลุ่มครับได้รวมตัวกันออกมาชุมนุมประท้วงในหลายรัฐ เพื่อเรียกร้องให้ทางการยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์เพราะมองว่ามาตรการเหล่านี้เนี่ยจำกัดการเดินทางโดยไร้เหตุผล และจำกัดกิจกรรมทางเศรษฐกิจรวมถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับสังกัดพรรครีพับลิกันได้ออกมาสนับสนุนให้ประชาชนต่อต้านรัฐบาลท้องถิ่น และยังจะบอกกับสื่อด้วยนะครับว่าพวกเขามีสิทธิ์ที่จะประท้วง ก็ส่งผลให้เกิดการสนับสนุนทรัมป์จำนวนมาก โดยเฉพาะในพื้นที่อนุรักษ์นิยมและชนบท ที่มีส่วนเชื่อมโยงกับกลุ่มขวาจัดผู้สนับสนุนสิทธิการพกปืน และกลุ่มที่ได้ผลประโยชน์พิเศษอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับประธานาธิบดี และการกระทำดังกล่าวครับ ถือเป็นปฏิปักษ์กับผู้ว่าการรัฐหลายแห่งที่สังกัดพรรคเดโมแครตอีกด้วย ในขณะที่ทางฝั่งสหรัฐอเมริกากำลังร้อนแรงนะครับ ก็เกิดความหวังใหม่ของมวลมนุษยชาติในฝั่งอังกฤษนะครับ เมื่อทางการอังกฤษเนี่ยออกมาประกาศตามหาอาสาสมัคร เพื่อที่จะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ในมนุษย์นะครับที่จะดำเนินการเป็นครั้งแรกในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ วิทยาลัย Imperial College London นะครับประกาศรับสมัครประชาชนเข้าร่วมงานศึกษาวิจัย เพื่อทดสอบว่าวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการพัฒนานะครับจะมีประสิทธิภาพในการต้านไวรัสชนิดนี้หรือไม่ โดยวัคซีนที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด จะได้รับการทดสอบในมนุษย์ตั้งแต่วันพฤหัสบดีนี้เป็นต้นไปครับ เรื่องนี้นะครับแมตต์แฮนค็อกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษ เปิดเผยว่าเขาดำเนินทุกมาตรการเพื่อพยายามพัฒนาวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ได้เป็นครั้งแรกของโลกด้วยครับ รายงานยังระบุด้วยนะครับว่าวัคซีนที่พัฒนาโดยคณะผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด จะได้รับการทดสอบในประชาชนจำนวนมากถึง ห้าร้อยสิบ คนนะครับจากกลุ่มอาสาสมัครจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง คน ที่มีอายุระหว่าง สิบแปด ถึง ห้าสิบห้า ปี โดยในขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างรับอาสาสมัครในกรุงลอนดอน เมืองบริสตอลนะครับออกฟอร์ด และเซาท์แฮมป์ตัน โดยวัคซีนนี้ถือเป็นวัคซีนที่ผลิตโดยอังกฤษตัวแรก ที่จะเข้าสู่กระบวนการทดสอบในมนุษย์ ด้วยความหวังนะครับว่าวัคซีนจะช่วยให้อังกฤษสามารถยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์และกำจัดไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ได้ในที่สุดครับ โดยคณะนักวิทยาศาสตร์ผู้อยู่เบื้องหลังโครงการพัฒนาวัคซีนของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดเนี่ยตั้งความหวังนะครับว่าการพัฒนาวัคซีนจะประสบความสำเร็จภายในเดือนกันยายน และพวกเขามีความมั่นใจมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวร้อน on JOOX ทุกข่าวฮอตกระแสฮิต JOOX จัดเต็มที่นี่ที่เดียวกับผมซีนอานัทพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป สวัสดีครับ